สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Joon Infinity Channel อีกเช่นเคยนะครับตอนนี้เราอยู่ในหน้า ของแอปพลิเคชัน Swiss Bitcoin นะครับผมวันนี้เราจะมาทำ เกี่ยวกับคลิปหา Bitcoin ฟรีนะครับเราจะกดเข้าไปที่เกมใหม่นี้เลยนะครับ Sweet Bitcoin โอเคครับอยู่ในตระกูล Bling Is นะครับผมมีทั้งหมดตอนนี้อยู่น่าจะ 5 หรือ 6 เกมนะครับ นี่คือเกมใหม่ล่าสุดนะครับ เกมของเขานะครับสามารถใช้กระเป๋าเดียวอีกเช่นเคยนะครับถอนรวมกันเลยนะครับ โดยสมัครใช้อีเมลนะครับ อีเมลที่เราสมัครกระเป๋า Bitcoin นะครับเอามาลงอันนี้เลย เกมทั้งหมดมีทั้งหมด 6 เกมนะครับตอนนี้นะครับที่เราเคยรีวิวไปแล้วเกมนี้เป็นเกมล่าสุดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรูปแบบเกมกันเลยนะครับ รูปแบบเกมก็ไม่มีอะไร ยากครับผมก็เหมือนรูปแบบเกมอื่นๆนะฮะ โอเค อันนี้ให้ทำสีชมพูตรงนี้นะครับให้ได้119ครั้งเนาะ โอเค แล้วก็ โอเคนะครับนี่ เรียบร้อย ยังไม่ครบเนาะ โอเคเกมนี้ก็จะมีใบให้ตลอดเนาะ เล่นง่ายมากเลยสามารถเล่นแล้วก็ไปสะสมแต้ม Bitcoin ได้นะครับเกมนี้ โอเคครับ เกมนี้ก็เล่นง่ายๆนะครับไม่ยาก มีเลขกำหนดด้วยนะครับว่าเราจะเล่นได้กี่ครั้งเนาะ โอเคได้แล้วนะครับ ครบตาแล้ว ก็จะได้เป็น นี่ครับ ครั้งต่อไปนะครับคือเงินรางวัล เหรียญที่เราจะได้นะ 2,409 เหรียญนะ 2,409 เหรียญ 2,409 เหรียญก็คือครั้งต่อไปที่เราจะเล่นก็คือ เงินรางวัลของเกมที่เราจะเล่นครั้งต่อไปก็คือ 2,409 เหรียญนั่นเอง ก็อันนี้ก็จะเป็นการกำหนด ของเงินรางวัลที่เราจะได้นะ ของครั้งต่อไปก็ดีนะครับ ก่อนหน้านี้จะเป็นเหมือนแบบสล็อต เหมือนสุ่ม คราวนี้ก็จะกำหนดให้เลยนะครับผม ก็เล่นง่ายครับไม่ยากนะ เรากดไปหน้าหลัก ก็เหมือนทั่วไปเลยครับ คลิปการถอนคลิปอะไรก็จะเหมือนการที่เราผมเคยทำไปแล้วนะ นี่ผมสามารถกดถอนได้เลย โดยใช้อีเมลที่ผมสมัครลงในกระเป๋า Coinbase เนาะ ก็ถอนขั้นต่ำก็ตอนนี้ ก็ได้อยู่ประมาณ 0.000001 ซาโตชินะ นับเป็นซาโตชินะครับ ตรงนี้นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เล่นง่ายๆครับ เกมนี้เล่นง่ายๆนะครับ หาเงิน หาเหรียญเข้า Bitcoin ได้ฟรีครับสำหรับเกมตระกูลนี้นะครับ ตอนนี้นะครับใช้รวมกระเป๋าเดียวได้นะครับ Sweet Bitcoin นะครับผมชอบไม่ชอบยังไงนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ช่อง Joon Infinity Channel ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ